ครับเราจะมาลองเครื่องยันม่า สาม ที เอ็น อี เจ็ดสี่ ยี่สิบเอ็ดแรงนะครับผมโอ้ตัวนี้สภาพสวยๆนะครับ เครื่องของเรารับประกันว่าเดิมๆไม่มีเปิดไม่มีแกะนะครับเดิมๆจากญี่ปุ่นครับผมสวยๆเราจะลองน้ำให้ทุกตัวนะครับ อ่าปั๊มน้ำแน่นๆนะครับผม น้ำมันเชื้อเพลิงเราจะปล่อยไหลลงนี้นะครับอ่าถ้าเครื่องดีจะเร่งได้ปกตินะ รุ่นนี้มีขาคันเร่งกันเดียวนะเบาสุดจะดับเลยนะครับอ่าเอาไปฟังเสียงจับเครื่องแน่นๆ โอ้ เปิดดูหน่อยดิน้ำมันเครื่องขึ้นหน่อยอ่าน้ำมันเครื่องขึ้นก็เร่งนะครับ อ่าน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับน้ำมันขึ้นเลี้ยงกระเดืองนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเร่งให้ฟัง โอ้เร่งดีนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับเบานิ่มนะครับ เดี๋ยวเร่งให้ดูอีกรอบนึง ปิดเลยปิดเลยอ่ะปิดเลยเดี๋ยวก็ดูที่ระบายอย่างเดียว อ่าเบานิ่มเลยครับ ดันแน่นๆเดี๋ยวจะติดฝากระโดด โอ้ สุดยอดครับอ่ะดูท่อระบายดีกว่าครับ โอ้ลมดันยังไม่มีเลยครับนี่ ลมดันไม่มีครับไม่มีไอไม่มีหลวมไป แรงอัดแรงเวียงดีครับ รุ่นนี้ มันไม่มีสวิตช์มานะครับมันจะปิดอ่าไว้เลยนะครับแล้วขาคันเร่งกันเดียวเบาสุดดับนะครับผมโอเคครับ